วันนี้ค่ะเวลา เก้านาฬิกาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะประชุมปรึกษาหารือทำความเห็นเพื่อส่งให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญจัดทำคำวินิจฉัยกลางเพื่อเตรียมแถลงในเวลา สิบห้านาฬิกาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะขึ้นบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยโดยจะมีการถ่ายทอดสดให้กับประชาชนได้รับชม
อืม
ส่วนความเคลื่อนไหววันนี้ค่ะนางสาวแพทองธารที่ถูกศาลสั่งพักงานเนี่ยจะเดินทางเข้าทำเนียบในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงโดยท่านนายกจะเดินทางเข้าไปที่ทำเนียบเพื่อติดตามการอ่านคำวินิจฉัยด้วยตัวเองและมีรายงานว่าท่านเตรียมการแถลงข่าวหลังศาลตัดสินโดยมีสสพรรคเพื่อไทยทยอยเดินทางเข้ามาให้กำลังใจคือมีรายงานว่าบรรดารัฐมนตรีเนี่ยก็จะเข้าไปร่วมกับนายกไปร่วมฟังพร้อมกับนายกด้วย
อ่า คือจริงๆก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าทางสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือจะเดินทางไปด้วยแต่ว่าเพื่อความเรียบร้อยนะก็คือจะให้ไปรวมตัวกันที่ทำการพรรคบนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากที่ศาลอ่านคำตัดสินแล้วเนี่ยหลังจากที่มีคำตัดสินออกมาท่านนายกจะเดินทางไปที่ทำการพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลนะครับจากทางด้านสื่อมวลชนที่รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยพรรคต่างๆเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ
ก็ลุ้นเหมือนกัน
มีการตั้งวอรูมเหมือนกันในการติดตามอ่านคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับอย่างที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็จะมีการ
ค่ะ
ตั้งวอรูมกันภายในพรรคนะติดเกาะติดคำวินิจฉัยกันนะครับตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าขณะที่พรรคประชาชนก็เช่นเดียวกันตอนเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงเนี่ยจะมีการนัดประชุมสสที่ทำการพรรคแล้วก็จะมีการแถลงข่าวทันทีหลังจากที่มีการทราบผลคำวินิจฉัยนะครับแล้วก็คณะรวมพลังแผ่นดินเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยเขาก็นัดแถลงข่าวเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการกำหนดท่าทีแล้วก็การเคลื่อนไหวนะครับทางการเมืองหลังจากที่มีคำวินิจฉัยจากศาลเนี่ยออกมานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะคะจะทำให้เกิดความชัดเจนว่านายกคนที่สามสิบเอ็ดที่ท่านถูกทางพักงานเนี่ยมาสองเดือนพอดิบพอดีนะ
อ่า
ท่านจะสามารถกลับมามีอำนาจเต็มหรือว่าจะต้องพ้นจากหน้าที่โดยสมบูรณ์คือฉากทัศน์มันก็จะมีอยู่ประมาณสองทางนี่แหละ
ครับ
หากรอดค่ะจะสามารถหวนคืนทำเนียบรัฐบาลเดินหน้าทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายบริหารโดยยังเหลือวาระในการดำรงตำแหน่งอีกหนึ่งปีเก้าเดือนหรือว่าถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามอายุของสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหก
แต่ว่าถ้าหากร่วงเนี่ยนะครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่งทันทีและจะไม่สามารถรักษาการนายกได้อีกโดยจะเป็นคุณภูมิธรรมนะครับ รองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่งนะครับก็จะขึ้นหน้าที่ทำหน้าที่เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแทนนะครับก็จะทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีนายกคนใหม่แล้วก็มีการแต่งตั้งผู้บริหารชุดใหม่นะครับ
อืม
ส่วนนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองเนี่ยจะมีการลงมตินะครับเลือกในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งตามข้อกฎหมายเนี่ยยังไม่มีกำหนดนะครับว่าจะต้องเลือกภายในกี่วันนับจากที่นายกคนเดิมเนี่ยพ้นจากตำแหน่งไป ส่วนแคนดิเดตในของทางพรรคเพื่อไทยตอนนี้มีเหลืออยู่อีกหนึ่งท่านก็คืออาจารย์ชัยเกษมนิติสิริส่วนพรรคการเมืองที่จะมีสิทธิ์เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องมีสสในมือเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า เสียงถ้านับดูตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามพรรคด้วยกันที่มีโอกาสจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็จะมีคุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยมีพรรครวมไทยสร้างชาติก็จะมีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคคนนี้เป็น
อืม ค่ะสี่คน ค่ะ
หัวหน้าพรรคแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย
ใช่
ยังเป็นชื่อแคนดิเดตอยู่นะอ่ายังเป็นชื่อแคนดิเดตอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปตีความกันใหม่ว่าการที่ตอนนี้เนี่ยท่านเป็นองคมนตรีเนี่ยจะสามารถมาถูกเสนอชื่อนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ส่วนอีกหนึ่งพรรคก็คือพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อ่านะครับก็มียี่สิบห้าเสียงเหมือนกัน
อ่า ค่ะ ก็น่าติดตามไม่ว่าผลจะออกมาเป็นคุณกับนายกก็คือรอดหรือว่าจะไม่เป็นคุณกับนายกก็คือร่วงมันจะต้องส่งผลต่ออนาคตทางการเมืองไม่ทางใดก็ทางหนึ่งก็เลยจะชวนคุณผู้ชมค่ะติดตามวันนี้ช่องเก้าของเราช่องเก้า
ครับ ใช่
MCOT HD เรามีรายการพิเศษนะคะอนาคตการเมืองไทยดีเดย์ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยปมคลิปเสียงพบกับอาจารย์สุวิชาเป้าอารีค่ะผอ.นิด้าโพท่านจะมาร่วมวิเคราะห์ทิศทางการเมืองไทยติดตามชมเกาะหน้าจอของเราทั้งวันนี้นะคะยาวไปได้เลยโดยรายการพิเศษจะเริ่มบ่ายสองโมงสี่สิบห้าเป็นต้นไปค่ะ